เผยผลทดสอบ Galaxy S25 Ultra พร้อมชิป Snapdragon 8 Gen 4 ทำคะแนนแซง iPhone 16 Pro เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy S25 Ultra ว่าที่เรือธงรุ่นปลายของ Samsung ที่มีทั้งภาพหรือดีไซน์และสเปคออกมามากมายเลยครับ ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบจาก Geekbench 6 เผยออกมาเช่นกันครับโดยทำคะแนนได้จัดจริงๆครับ โดย tipster อย่างทารุณวัฒน์ได้โพสต์ผลทดสอบแรกของ Galaxy S25 Ultra ผ่านทาง X โดยได้คะแนนแบบ Single Core ที่ 3,069 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 9,080 คะแนนครับ ซึ่งสเปคที่ใช้ก็เป็น Snapdragon 8 Gen 4 ความเร็วสูงสุด 4.19 GHz แต่จุดสังเกตอีกอย่างจากข้อมูลนี้คือ แรมยังคงเป็นแบบ 12 GB ไม่ได้เพิ่มเป็น 16 GB ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ครับสำหรับคะแนนทดสอบแรกของ Galaxy S25 Ultra ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะแซงคู่แข่งอย่าง iPhone 16 Pro ที่ใช้ชิป A18 Pro ไปเกือบ 14%เลยครับ เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ ทีนี้รอดูกันแล้วครับว่าหลังจากนี้จะมีผลทดสอบอื่นๆเผยตามมาอีกหรือไม่นะครับ